ครับ
โดยเรื่องนี้นะคะแพทย์หญิงบุญศิริ จันทรศิริมงคลค่ะหัวหน้ากลุ่มงานยาเสพติดและสุราสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยากล่าวว่าขณะนี้ก็พบผู้ป่วยที่ติดสุรามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงร้อยละ สิบจุดเก้า นะคะในจำนวนนี้มีมากถึงร้อยละสี่ที่ดื่มจนติดค่ะล่าสุดนั้นเป็นตัวเลขที่น่าตกใจก็คือเราพบเด็กอายุ เก้า ขวบติดเหล้าแล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยทางจิตสมองไม่พัฒนาจนต้องออกจากโรงเรียนแล้วนะคะและสถิติล่าสุดก็ยังพบด้วยว่าผู้ติดเหล้ามีอายุเฉลี่ยลดลงจากเดิม
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีขึ้นไปลดลงเหลือเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเท่านั้นและภายในหนึ่งเดือนก็จะมีผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในอาการติดเหล้าและป่วยทางจิตมากกว่า ยี่สิบ รายและร้อยละ สิบห้า ของผู้ป่วยนั้นมีโอกาสจะทำร้ายตัวเองถึงขั้นเสียชีวิตด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะครับผู้ป่วยพิษสุราเรื้อรังนะครับมักมีโรคต่างๆตามมานะครับเช่นระบบจิตประสาทโรคหัวใจเสื่อมสมรรถภาพทางเพศโรคเรื้อรังต่างๆเช่นเบาหวานตับแข็งตับอักเสบกระเพาะอักเสบมะเร็งหลอดอาหารแล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับส่วนผู้ที่การเลิกดื่มเหล้านะครับให้พยายามตั้งสตินึกถึงปัญหาและผลกระทบจากการดื่มเหล้าให้มากที่สุดนะครับและปฏิญาณตนว่าจะเลิกดื่มเหล้าก็อาจจะรักษาให้หายขาดได้โดยไม่ต้องกินยานะครับหากต้องการเลิกเหล้านะครับโทรปรึกษาได้ที่หนึ่งสี่หนึ่งสามครับ